สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮายามเช้าๆ ก็คือตอนนี้ผมอยู่เทิงทางหลวงหมายเลข 348 อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ เตรียมโดรนนะ เห็นบ่พุ้นนะ เพื่อที่จะบินถ่ายบรรยากาศยามเช้าๆ มุมสูง เห็นบ่ โอ้โห ท้องฟ้าสวยงามมาก นี่ก็คือที่ผมยืนอยู่นี่ก็คืออนุสาวรีย์เราสู้ ที่เป็นโลโก้เพจถนนไทยแลนด์นั่นแหละ นี่ พุ้นก็เขื่อนน้อย นี่ก็เป็นศาลเจ้าพ่อหนองหงส์ เดี๋ยวจะบินให้เบิ่งมุมสูง ทักทายยามเช้าๆ พี่น้อง ช่วงนี้ก็ประมาณตี 5 ครึ่งที่ถ่ายคลิป พระอาทิตย์บ่ทันได้ขึ้นดอก แต่ว่าสีส้มแสงสวยงามจรัสมาแล้ว ไปเบิ่งว่ามุมสูงมันจะสวยงามขนาดใด ขึ้นไปเห็นบ่นี่ เบิ่งในมุมนี้เลย มันชัดบ่ อ่ะ นี่ โอ้โห ยังสวยงามเลยทุกคนเห็นบ่ พุ้นเขื่อนน้อย นี่เขื่อนน้อย พุ้นเห็นไกลๆ ก็เขื่อนลำนางรอง อ้าว เดี๋ยวรอถ้าเบิ่งภาพกันแล้วกัน นี่ส่วนมุมนี่เป็นมุมถนนของโนนดินแดงพุ้นนะ โอ้ ช่างสวยงามเหลือเกินนะ รอถ้าเบิ่งครับผม สวัสดีครับ